ผลการจับกุมยาเสพติดของตำรวจภูธรภาค ห้า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกห้า จนถึงปัจจุบัน ห้า เดือนเศษ จับกุมคดียาเสพติดจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันแปดสิบเอ็ด คดี ในจำนวนนี้เป็นคดีรายสำคัญ เจ็ดสิบ คดี ตรวจยึดยาเสพติด ยาบ้า หกสิบล้านหกแสนเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เม็ด ไอซ์ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง กิโล คีตามีน สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด กิโล ตรวจยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท ที่สืบสวนตำรวจภูธรภาค ห้า เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองห้าหกหก เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.พลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า พันตำรวจเอกชูวิทย์ กองแก้ว รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง นายธันวา ผุดผ่อง สำนักงานปปส.ภาค ห้า พันเอกยอดชาย พวงวรินทร์ รองเสนาธิการ สอปสชน.ได้ร่วมกันแถลงผลการจับกุมยาเสพติดรายสำคัญจำนวน สอง คดี จับกุมผู้กระทำความผิดรวม สี่ คน ตรวจยึดยาบ้ารวมกว่า สาม ล้านเม็ด ยาไอซ์ สองร้อยเก้าสิบหก กิโล คีตามีนอีก ยี่สิบ กิโล ยึดรถยนต์จำนวน สาม คัน คดีที่หนึ่ง เป็นการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำด่านตรวจยาเสพติด สภ.แม่พริกจังหวัดลำปาง เมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองห้าหกหก เวลาประมาณ ศูนย์หกจุดสี่ศูนย์ น.โดยได้ของกลางเป็นยาบ้าประมาณ สอง ล้านเม็ด ไอซ์ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโล และคีตามีน ยี่สิบ กิโล ได้ตัวผู้ต้องหารวม สาม คน รถยนต์ สอง คัน โดยการตรวจจับรถยนต์กระบะ ด้านหลังติดตั้งตู้ทึบเพื่ออำพรางเป็นรถขนส่งสิ่งของ กลุ่มผู้กระทำความผิดใช้เส้นทางการลำเลียงผ่านจุดตรวจยาเสพติดแม่พริก ณ จุดตรวจเพื่อสกัดสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติด ผู้ต้องหาเร่งเครื่องยนต์ไม่ยอมหยุดรถ เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้ไล่ติดตามและสามารถควบคุมตัวผู้ขี่รถไว้ได้ห่างจากด่านประมาณ สาม กิโลเมตร ตรวจค้นรถยนต์พบยาบ้าประมาณ สอง ล้านเม็ดอยู่ในกล่องพลาสติกตู้บรรทุกของตัวรถ แล้วขยายผลต่อเนื่องและสามารถจับกุมผู้กระทำหน้าที่ขับรถนี้ได้ที่อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีได้อีกจำนวน สอง คน ยาบ้าคดีนี้มีต้นทางจากอำเภอพานจังหวัดเชียงราย ปลายทางกรุงเทพมหานคร ผู้ต้องหาที่ทำหน้าที่ ขับขี่รถยอมรับ ว่าเคยลักลอบขนยาบ้ามาแล้วสี่ครั้ง โดยครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าและถูกจับกุมตัวได้ คดีที่สองเป็นการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำด่านตรวจยาเสพติดสภ.สบปราบจังหวัดลำปาง เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองห้าหกหก เวลาประมาณ ศูนย์สองจุดศูนย์สองศูนย์ น.โดยได้ของกลางเป็นยาบ้าประมาณ หนึ่งล้านเม็ด ได้ตัวผู้ต้องหา หนึ่งคน รถยนต์ หนึ่งคัน สายลับรายงานว่าจะมีขบวนการลักลอบขนยาเสพติดเข้าสู่พื้นที่ตอนใน โดยใช้รถยนต์กระบะเป็นพาหะ ในการลำเลียง และใช้เส้นทางการลำเลียงผ่านจุดตรวจยาเสพติดสบปราบ เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้ร่วมกันตั้งจุดตรวจเพื่อสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติด จนกระทั่งตามวันเวลาดังกล่าว รถยนต์คันดังกล่าว ผู้ต้องหาขับขี่ผ่านมา จึงได้เรียกให้หยุดและขอทำการตรวจค้น จากการตรวจค้นพบยาบ้าจำนวนหนึ่งล้านเม็ดซุกซ่อนอยู่ในกล่องพลาสติกทึบแสงที่บรรทุกท้ายรถกระบะจำนวนสี่กล่อง จึงได้ทำการจับกุมตัวและขยายผล ทราบว่าผู้ต้องหาได้รับยาบ้า ของกลางที่อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย จากนั้นได้ลำเลียงโดยใช้เส้นทางผ่านอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง จนกระทั่งถูกจับกุมได้พร้อมยาบ้าของกลางที่ด่านตรวจยาเสพติดสบปราบ โดยผู้ต้องหารับว่าเคยลักลอบลำเลียงยาบ้ามาแล้ว สามถึงสี่ ครั้ง โดยครั้งนี้ผู้ต้องหาจะไปส่งยาบ้าที่จังหวัดกระบี่ ขณะนี้ทราบตัวผู้ว่าจ้าง อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายจับ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าได้กล่าวเพิ่มเติมว่า สถานการณ์การแพร่ระบาดจากการประชุมของปปส.ทวิภาคีไทยเมียนมาที่ผ่านมา ได้ร่วมกันหาแนวทางมาตรการในการสกัดกั้น และทำลายโรงงานผลิตยาบ้า ยาเสพติด ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของชนกลุ่มน้อย และในช่วงนี้ใกล้เข้าฤดูหน้าฝน กลุ่มผู้ผลิตจะเร่งนำ จะเร่งการนำยาเสพติดที่ผลิตได้ออกจากโรงงาน ดังนั้นการทะลัก ของยาเสพติดจะเริ่มเข้ามาจำนวนมาก แต่ทั้งนี้ตำรวจภูธรภาคห้า สำนักงานปปส.ตลอดจนกองทัพภาคที่สาม ได้บูรณาการร่วมกันในการสกัดกั้นยาเสพติด ทั้งตามแนวชายแดนและในเส้นทางต่างๆ ที่จะสามารถเข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศ รูปแบบการลำเลียงในทุกวันนี้ กลุ่มขบวนการได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการซุกซ่อนยาเสพติดกับพืชผลผลิตทางการเกษตร หรือสินค้าพัสดุต่างๆ ตำรวจภูธรภาค ห้า มีด่านตรวจยาเสพติดจำนวน ห้าสิบสอง ด่าน กระจายครอบคลุมทุกเส้นทางในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค ห้า ถือเป็นป้อมปราการสำคัญในการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติด ตลอดจนสิ่งของผิดกฎหมายเข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจประจำด่านทุกนายได้รับการอบรมและฝึกฝนในเรื่องการตรวจค้นยาเสพติดเป็นอย่างดี ประกอบกับความใส่ใจขยันและอดทนในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำด่านตรวจ จนสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดและตรวจยึดยาเสพติดได้เป็นจำนวนมาก
บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม
วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการให้ โรงแรมเชียงใหม่ไนท์บาซ่าบลูติก ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ที่พักสะอาดปลอดภัยไปมาสะดวก ที่สำคัญราคาไม่แพง ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาวและนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย
บีโก้ ผงและน้ำยากำจัดปลวก ปลอดภัยกับผู้ใช้ อันตรายสำหรับปลวก เพราะผลิตจากพืชพันธุ์และแร่ธาตุธรรมชาติ